สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องหมูน้อย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนูจะมาสอนวิธีการหมักหมูทำหมูกระทะนะคะ หมักยังไงให้หมูนุ่มละลายในปากนะคะ หมักยังไงให้หมูไม่เหนียวนะคะ ส่วนผสมหลักเราก็จะมีนี่ค่ะ หมู3ชั้นนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ 1.5 กิโลค่ะ ตามด้วยส่วนผสมก็จะมีซอสหอย น้ำมันพืช น้ำตาล รสดี พริกไทยป่นนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว แป้งข้าวโพด แล้วก็ไข่ไก่5ฟองจ้า วิธีการทำจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการหั่นหมูก่อนจ้า นำหมูมาตัดเป็นชิ้นตามที่เราต้องการนะจ๊ะ เราก็จะแบ่งออกแบบนี้เลย นี่ก็เป็นหมู3ชั้นนะคะ ที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะทุกคน จะชิ้นแบบนี้เลยจ้ะ บางได้เท่าที่บางค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวต่อไปเรามาทำการหมักกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ไข่ลงไปเลยทั้ง5ฟองนะคะที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยแป้งข้าวโพดจ้ะ ใส่ลงไปเลย ซอสหอยจ้ะ น้ำมันพืช น้ำตาลนะจ๊ะ รสดี ซอสฝาเขียว เพิ่มความหอมจ้ะ ตามด้วยพริกไทย พอใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการคลุกเคล้าเลยจ้ะ รับรองค่ะ สูตรนี้นุ่มละลายในปากแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
คลุกเคล้าประมาณ 10 นาทีนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
คลุกเคล้าครบ 10 นาทีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะนำไปแช่เย็น 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็สามารถนำออกเอาออกมารับประทานได้เลยค่ะ